สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง The Boy CS นะครับกับในคอนเทนต์เก่ง Excel ใน EP ที่ 41 ครั้งที่แล้วนะครับใน EP ที่ 40 นะครับที่ติดค้างไว้ก็คือการค้นหาข้อมูลพนักงานนะครับ เราใช้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในคลิปวิดีโอครั้งนี้ละกัน ในส่วนของรหัสพนักงานตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัวตั้งต้นก็แล้วกันพูดง่ายๆ หากเราพิมพ์หรือว่าสแกนรหัสพนักงานตรงนี้เข้าไปนะครับคำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล แผนกเงินเดือน ข้อมูลนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอ EP ที่ 40 นะครับ คือครั้งที่แล้วเนาะเราได้แนะนำเกี่ยวกับการเพิ่มข้อมูลพนักงานนะครับ ในการสร้างปุ่มแล้วก็ปุ่มลบข้อมูล หากเราคลิกบันทึกข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็จะมาอยู่ตรงหน้า Database นะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏในแผ่นงานตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลเนาะ โดยที่เราจะใช้รหัสพนักงานนะครับ ในการค้นหา สมมุติว่าเราต้องการค้นหาพนักงานในรหัส CS 0001 เขาชื่ออะไรแผนกไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์หรือสแกนบาร์โค้ดลงไปนะครับ พอเรา enter นะครับ ข้อมูลก็ปรากฏขึ้นมานะครับคำนำหน้านามสกุลแผนกเงินเดือนก็จะขึ้นมา ในข้อมูลอยู่แถวที่ตรงนี้หมายความว่าแถวนะครับก็จะอ้างอิงตรงนี้เลย ในนางสาวกอไก่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลอยู่แถวที่ 2 เราก็มาดูนะครับ แถวที่ 2 คือแถวตรงนี้นะครับ ก็เป็นนางสาวกอไก่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามาเริ่มใช้ฟังก์ชันกันเลยช่องแรกตรงนี้นะครับ D14 เราจะใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP นะครับ เพื่อที่จะให้เขาดึงข้อมูลมาให้เรานะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับตามด้วยฟังก์ชัน VLOOKUP ลงไปนะครับ ก็คือตัวนี้ lookup value นะครับ เราต้องการ lookup รหัสพนักงาน แล้วก็มาคลิกตรงที่ช่อง D13 นะครับ แล้วก็กด F4 นะครับ เพื่อให้เขาตรึงไว้ จากนั้น table array นะครับ เรา ต้องการที่ database นะครับ ให้เราคลุมทั้งหมดเลย คอมมานะครับ col index num col index num ก็คือ ตอนนี้เราจะ look up ที่จะให้เขาโชว์ก็คือคำนำหน้านะครับ ก็คือคอลัมน์ที่2นะครับ ก็นับจากรหัสพนักงานเป็นคอลัมน์ที่ 1 คำนำหน้าเป็นคอลัมน์ที่ 2 ก็พิมพ์เลข 2 ลงไปนะครับ คอมมาจากนั้น กด enter ตอนนี้ยังไม่มีการคีย์ข้อมูลนะครับ เขาก็จะขึ้น error แบบนี้ให้เนาะ เราสามารถ copy นะครับ สูตรตรงนี้ เข้ามาใช้กับช่อง D15 ได้นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็วาง แต่ตรงนี้นะครับในช่วง index num เราต้องการให้เขาแสดงเป็นชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข 3 ลงไป ทำไมถึงเป็นเลข 3ก็คือเราจะนับคอลัมน์ A นะครับ รหัสพนักงานเราอ้างอิงถึงรหัสพนักงานนะครับ ก็เป็นคอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 นะครับ คอลัมน์ที่ 4 จะเป็นแผนก คอลัมน์ที่ 5 จะเป็นเงินเดือนเนาะ กลับมาที่หน้าค้นหาข้อมูลนะครับ แผนกเราก็สามารถวางสูตรลงไปนะครับ แต่เราจะต้องเปลี่ยน col index num ตัวนี้เป็นเลข 4 นะครับ เงินเดือนนะครับ อยู่ในคอลัมน์ที่ 1 2 3 4 5 คอลัมน์ที่ 5 นะครับ col index num ของช่องเงินเดือนตรงนี้จะต้องเป็นเลข 5 นะครับ แล้วกด enter ครับ ข้อมูลอยู่แถวที่ตรงนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน match นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน match ลงไปนะครับ match ตรงนี้นะครับ lookup value เหมือนเดิมก็คือ lookup จาก D13 นะครับ คอมมา1ครั้ง lookup array นะครับ เราต้องการเมื่อกี้เรา lookup จากรหัสพนักงานใช่ไหมครับ array ของเราก็ต้องเป็นรหัสพนักงานให้เราคลิกแบบนี้เลยนะครับ คลุมทั้งคอลัมน์ A แบบนี้เลย จากนั้นคอมมาดับเบิลคลิกตรงเลข0นะครับ แล้วก็ enter ตรงนี้นะครับ มันขึ้น error ให้เรา เราสามารถใช้ฟังก์ชัน if error ได้เนาะ เท่ากับ if error ตรงนี้ กลับมาคลิกข้างหลังที่วงเล็บ คอมมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ double quote กด enter ก็จะหายไปเป็นช่องเปล่านะครับทำเหมือนกันนะครับ ใช้ if error นั่นแหละ สมมติว่าถ้ามีการคีย์ข้อมูลลงไปในช่อง D13 นะครับ เขาจะโชว์ข้อมูลขึ้นมา แต่หากช่อง D13 ว่างเปล่านะครับ นั่นก็หมายความว่าช่องอื่นๆนะครับ ก็จะว่างเปล่าไปด้วยเนาะ นี่คือ ให้พูด ให้เราเห็นภาพนะครับ ในการทำงานของฟังก์ชัน if error นะครับ เราลองทดสอบกันครับ รหัสพนักงาน enter ปุ๊บ CS 0002 นะครับคำนำหน้าก็คือนาย นามสกุล ชื่อนามสกุล ขอไข่นะครับ แผนก Marketing เงินเดือน 27,000 ข้อมูลอยู่แถวที่ 3 ถูกไหม ถูกต้องนะครับ แบบนี้ ตอนนี้เราใช้ การคีย์ข้อมูลนะครับ ฟังก์ชันลงไปเรียบร้อยแล้ว เราจะสร้างปุ่มนะครับ ค้นหาแล้วก็ลบข้อมูล ในการสร้างปุ่มนะครับ เราต้องเขียน vba เนาะ เขียนโค้ด ให้เราไปคลิกตรงนักพัฒนานะครับ แล้วก็ Visual Basic ตรงนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่โมดูล1นะครับ พิมพ์ sub ตอนนี้ผมจะ สร้างปุ่มค้นหานะครับ ผมจะใช้คำว่า search นะครับ S E A R C H นะครับ search ก็ enter ค้นหานะครับ ผมจะต้องการให้เขา คลิก cursor เนี่ยให้มาอยู่ช่อง D13 อย่างนี้นะครับ ในกรณีที่ cursor อยู่ในช่องอื่นๆนะครับ หากเราคลิกปุ่มค้นหาตรงนี้ cursor เขาจะวิ่งมาที่ช่อง D13 ให้เราอัตโนมัติ เพื่อที่ให้เรากรอกข้อมูลลงได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า range นะครับ R A N G E นะครับ แล้วก็วงเล็บ double quote พิมพ์ D13 นะครับ แล้วก็ double quote ปิด วงเล็บปิด นะครับ แล้วก็ dot select นะครับ กด enter เราก็ save กลับมาที่ Excel นะครับ เราจะ add macro เข้ามาที่ปุ่มให้เราคลิกขวานะครับกำหนด macro นะครับ macro ของเราเมื่อกี้ ชื่อว่า search ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปแล้วก็กดตกลง สมมุติว่า cursor อยู่ช่องไหนไม่รู้ เราต้องการค้นหา เราคลิกคำว่าค้นหา cursor จะต้อง stand by ให้เราช่อง D13 เท่านั้นนะครับ ลองคลิกดู พอเราคลิก ค้นหานะครับ เขาก็จะวิ่ง cursor มาตรงที่ช่อง D13 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกหนึ่งปุ่มก็คือเป็นปุ่มการลบข้อมูล ปุ่มการลบข้อมูลเราสามารถ copy นะครับ สูตรจากการลบข้อมูลตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน นิดหน่อยนะครับ ข้อมูลเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ นะครับ ไปเหมือนเดิม นักพัฒนา Visual Basic ตรงนี้นะครับ กด Enter หนึ่งครั้งพิมพ์คำว่า sub นะครับ ตอนนี้เราจะสร้างปุ่มลบข้อมูล ใครจะตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ที่เราสามารถเข้าใจได้นะ แต่ผมจะ เสนอเป็นคำว่า delete นะครับ delete พิมพ์ผิด delete นะครับ underscore search นะครับ search นะครับ แล้วก็ enter ตรงนี้นะครับเราสามารถ copy ตรงนี้มาได้เลย เพราะว่าโค้ดตรงนี้นะครับเป็นโค้ดของลบข้อมูลข้างบนนะครับ ก็คลิกขวา วางลงไป จากนั้นให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ ช่องนี้เขาเป็น D7 นะครับ ก็คือข้างบน เราต้องการลบแค่ช่อง D13 นะครับ เราจะไม่ โปรแกรม ของเราที่เราเขียนโค้ดลงไปนะ ลบช่อง D14 ถึง D18 เราจะไม่ลบข้อมูลนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในช่องตรงนี้ 5 ช่องนี้นะครับ เราได้เขียนฟังก์ชันลงไป หากเราไปเขียนโค้ดนะครับ ให้เขาลบเนี่ย 5 ช่องตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาจะลบฟังก์ชันของเราออกไปด้วย เนาะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับช่อง D13 ถึง D18 เราใช้ในการอ้างอิงจาก ข้อมูล D13 นะครับ ให้เขาไปดึงข้อมูลมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องลบแค่ช่อง D13 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เปลี่ยนเป็น D13 นะครับ dot select นะครับ แล้วก็เป็น selection dot clear content ตรงนี้นะครับ range นะครับ เราจะให้ cursor มา standby ตรงที่ D13 เหมือนเดิม เพื่อที่เราจะต้องการ กรอกหรือค้นหาข้อมูลพนักงานคนต่อไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เขียนโค้ดก็จะมีแค่นี้นะครับ บันทึกครับ แล้วก็กลับมาที่ Excel นะครับ คลิกขวาที่ปุ่มลบข้อมูลไปกำหนดแมคโครนะครับ delete search ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลง หากเราคลิกข้อลบข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้อมูลจะลบช่อง D13 ทิ้งนะครับ แล้วก็ D14 จนถึง D18 ข้อมูลก็จะหายไปนะครับ โดยที่ฟังก์ชันที่เราเขียนจะไม่หายนะครับ ลองดูคลิกปุ๊บหายเรียบร้อยนะครับ นั่นก็หมายความว่าฟังก์ชันและก็สูตรที่เราเขียนนะครับ ก็คือถูกต้องนะครับ นี่คือการประยุกต์ใช้แล้วก็การเขียน vba อย่างง่ายนะครับ ในการนำมาประยุกต์ในเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ช่อง The Boy CS นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ